คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามสรุปประเด็นข่าวสารและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนกันนะคะเจอกันวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ท่ามกลางผลกระทบของโควิด -19 ที่ตอนนี้เกิดขึ้นกับหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะหนึ่งในนั้นก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ผันผวนอย่างหนักตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางการประกาศใช้มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งจากรัฐบาลสหรัฐแล้วก็รวมไปถึงธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็เกิดการประชุมฉุกเฉินขึ้นสำหรับเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก 1% ทำให้ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐนะคะเหลือ 0 ถึง 0.25% เท่านั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำในรอบหลายๆปีแล้วเขาก็ยังอัดฉีดเม็ดเงินผ่านการทำ QE เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีก 700,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งทางธนาคารกลางสหรัฐเองนะคะก็คาดการณ์ว่าจะใช้ระดับดอกเบี้ยเท่านี้ไปจนกว่าจะแน่ใจว่าโควิด -19 ไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศสภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศนะคะเพื่อรับมือกับโควิด -19 สิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรยากาศของการลงทุนเองตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวค่อนข้างผันผวนบางวันก็ลงแรงมากๆมีการประกาศใช้มาตรการ Circuit Breaker แต่เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะมีแรงซื้อเข้ามาทำให้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศโดยรวมนั้นดูจะผ่อนคลายเพราะว่าถ้าดูดัชนีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาดาวโจนส์ปรับตัวลงไปถึง 10.4% S&P 500 ติดลบไป 8.8% NASDAQ นะคะร่วงไปประมาณ 8%ซึ่งประเด็นในสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องติดตามดูกันต่อว่าหลังจากเฟดตัดสินใจลดดอกเบี้ยแล้วนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อทิศทางการลงทุนเพราะว่าวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียเองหลายตลาดก็ยังคงปรับตัวร่วงลงนะคะซึ่งบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่ผันผวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมใครที่เป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นก็จะได้เห็นวันประวัติศาสตร์ 2 วันติดต่อกันก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีการใช้ประกาศ Circuit Breaker หรือว่าหยุดพักการซื้อขายเป็นการชั่วคราวซึ่งในมุมของรัฐบาลเองนะคะด้านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดก็ออกมามีคำสั่งให้เตรียมศึกษาแล้วก็จัดตั้งกองทุนพยุงหุ้นซึ่งในมุมของกระทรวงการคลังค่ะบอกถึงกรณีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหยุดพักการซื้อขายเป็นการชั่วคราว 2 วันติดต่อกันบอกว่าเรื่องนี้นะคะเป็นสิ่งที่ก็สร้างความกังวลต่อนักลงทุนกระทบต่อจิตวิทยาการลงทุนซึ่งก็อาจจะลุกลามไปเป็นผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกซึ่งตลาดหุ้นไทยเองจริงๆเราเคยเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดมาแล้วหลายครั้งนะคะตั้งแต่ปี 2546 ตอนนั้นก็มีโรคซาร์สมีไข้หวัดนกปี 49 มีเมอร์สในปี 56 จนถึงซิก้าเมื่อปี 2559 ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาเขาพบว่าภาพรวมไม่ค่อยจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยมากเท่าไหร่นัก ซึ่งในจังหวะเวลาแบบนี้อาจจะเป็นโอกาสสำหรับการเลือกซื้อหุ้นพื้นฐานดีที่จ่ายปันผลสูงแล้วก็ราคาถูกลง ซึ่งในเรื่องของกองทุนพยุงหุ้นค่ะคาดการณ์กันว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะในสัปดาห์นี้ว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถจัดตั้งได้หรือไม่นะคะเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในความสนใจของทั้งนักลงทุนแล้วก็ประชาชนด้วยในขณะที่อีกหนึ่งมาตรการจากทางภาครัฐนะคะตอนนี้รัฐบาลก็ออกหลากหลายมาตรการเพื่อเป็นการช่วยประชาชนให้ผ่านพ้นกับวิกฤตในรอบนี้ไปได้หนึ่งในนั้นก็คือคืนค่ามิเตอร์ไฟฟ้าให้ซึ่งก็น่าจะมีความชัดเจนได้ภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะเพราะว่าล่าสุด ทางเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานบอกว่าการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเริ่มทยอยคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าในเดือนมีนาคมนี้โดยผู้ที่จะได้รับเงินคืนสำหรับค่าประกันมิเตอร์มีจำนวน 21,500,000 รายนะคะวงเงินตรงนี้ก็ประมาณ 30,000 ล้านบาทซึ่งจะเริ่มทยอยคืนได้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนค่ะนี่ก็คือประเด็นและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจที่นำมาฝากกันเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารด้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ